เรียบร้อยครับ
ฮะ อะไรกี่นกเนาะ สวัสดีครับวุฒิกับช่องอีสานอินดี้ Channel คือเก่าครับพี่ ดักเบ็ดนี้
หาขอใหญ่ครับ
สวัสดีครับวุฒิครับ พบปะกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องอีสานอินดี้ Channel วันนี้วุฒิสิพามา ดักปลาเนาะ เอาแหดัก รัดไว้แล้วก็งมนะครับผม เป็นมุมสระมุม สระกว้างๆนะครับผม ที่ประมาณนี้เนาะมันก็อีเป็นมุมอยู่นี่เนาะครับผม อีเป็นมุมอยู่นี่เนาะเขาก็อี เอาแหเนาะ วัด กลางรัดปลาไว้นะครับผมให้มันเป็นเหลี่ยมมุมหน่อยๆเนาะ แล้วเฮาก็สิงมหม่องมุมหน่อยๆนี่นะครับผม เอาลุ่มกันเลยครับผม ว่าเฮาสิได้บ่เนาะ มาลองเบิ่งครับผม โอ้ มัน สิมีหม่องเลือกก็ได้เนาะ <laughs> จมลงไปนี่เรียบร้อยเด้เนี่ย เอาเอาเคลียร์หม่องนี้ก่อน เอาดึงเข้าไปในพุ่นเลยเออดึงไปในเลย เออ เอา
มันไปยังไง โอ้มาได้ได้การ
เอาดึงจอมไว้ตรงกลางแล้วเนี่ย จอมไว้ตรงกลางเออ อ่ะไป ดึงไปเลย อู้
โอ้ย
มันเป็นหลุมป่าว่ามึงเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กิม เดี๋ยวมาคอยไอ้ เหยียบสนแหไว้เนี่ยเด้อ เหยียบลงตุ่ม ใส่ดินไว้ใส่ตุ่มไว้ เออ ไปบ้างหมด
เอาวะ
เออไปอีกเออ
เอาวะ
เดี๋ยวจะเฝ้าเน็บเน็บมึงนี่ก่อน แม่นหลักเก้าเขาบ่วะ หรือว่ามีคนมา กลางเอาวะ
เนี่ย
ทั้งหมดยับมาอีกได้บ่วะ มันบ่ถึงไหมแหบ่ถึงไหม ยับหลักเขามาอีกได้บ่ดอก เออเอา
ได้ได้
เออเขามาอีกหน่อยนึง
เอาวะ
อืม เออยับหลักเขามาอีก ก็คือจังคนมา ลงห้อยเก่าเขานี่แหละเนาะ
เออ
เป็นบ่ เออเอาละ
โอ้เดี๋ยว
ดึงดึงโซนล่างไปขึ้นไปอ่ะ เออ เออนั่นละเออนั่นละ พอพอพอ เออ เอากิม
เอาซอบ่ใหญ่ออก
อ่ะเริ่มเน็บได้ป่ะเนี่ย
เออ
เน็บได้ป่ะเนี่ยเน็บดีๆเด้ เน็บเตียนดีๆเด้อปลาโคตรตัวใหญ่ได้อยู่เนี่ย เอาครับผม อีประมาณนี้เนาะครับ อีกากไว้บ่ใหญ่ครับผมหน่อยๆนึงดอกเป็นแหลมนิดนึงเนาะ เป็นมุมนิดนึงเนาะ แล้วเขาก็อีจับป่าตรงมุมนี่แหละครับผม แต่ก่อนผมเคยมาเอาอยู่กับอีได้อยู่ปลาคออยู่สองสามตัวเนาะครับผม บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิหมานบ่เนาะจังไดก็ติดตามเบิ่งนำกันครับผม เน็บเตียนดีๆเลย โอ้นี่มีผู้เดียวเบ็ดมาใส่เนี่ย
บ่
นี่ อ่ะไล่เน็บตีนก่อน
จะบิดมันเป็นจังหวัด
เน็บดีเด้อทางเมือดฟังกันนะ เน็บบ่ดีนี่ออกคางเด้น่ะว่าซั่นก็หาไม้หาหยังเหือะก็ได้ ดึงเหือะไม้หาหยังมากบไว้ มันต่ำด่างแล้วมันออกบ่ได้แล่นต่ำออกคางกันละป่า
อยากที่นี่เนี่ยมันออกป้องเนี่ย
เด้อ นี่ไว้ ดึงหญ้าเฮ้อหญ้าพุ่นมามาปกไว้ เออ ได้ดีแล้วบ่
บ่เคยเลิกบันได
ฮะ
บ่บ่ได้ดอกหมู่
เอาเบิ่งแต่ทั้งข้างนั่นแหละย่ามันแล่นออกทั้งข้างพุ่นน่ะ
จุ่มน้ำไปใส่นี่
มื้อนี้เฮาก็มาลุยซอยกันสี่คนเนาะครับผม ติดตามเบิ่งกันเนาะ สิหมานบ่ กับมุมน้อยๆจังซี่เนาะครับผม แต่ครั้งที่แล้วผมมาเอากันได้อยู่เนาะครับผม ก็สิเป็นหนองน้ำใหญ่เนาะครับผม หนองน้ำใหญ่ แล้วก็สิเป็นมุมเนาะครับผมเป็นมุมน้ำขอบสระเนาะเขาก็มาดักเอาเนาะครับผมผมก็คิดว่าปลาคอหรือว่าปลา อันอื่นสิมาหลีอยู่น้ำมุมเนาะ อ่ะติดตามกันครับผม
เอา
ไปไหมจิม ดูเด้ดูเก็บเลย เข้าไปฟังหน่อยงุ้มรถเนี่ยเงื้อน้ำเหอะนะในเหอะนะปลาคอในตัวใหญ่ด้วยนะ
โอ้เป็นเอาไปเป็นดินเหนียวดี
เอา <laughs> มาบางตะข่ายกัน เอา งุ้มเลยป่ะเนี่ย
ปลาตัวเนาะ
เอา
ต้องเปลี่ยนกันมานะ
ตอนนี้ก็ ให้คนลงงุ้มก่อนนะครับผม เออน้ำเหือะน่ะแง่เข้าไป
เตียนค่อยเขาที่หลังครับ
โจกเข้าไปเลยน้ำเหือะน่ะในๆน่ะ โดดตำปากแล้วปลาคอ ดำปากแตกแค่นึงอะเด้เนี่ย
สั่งวันแล้ว ปลาคอโดดทำปลา
อืมมันมีบ่ล่ะ <laughs> มีบ่ล่ะ
เอ๊ะทั้งหมด เข้าไปไหม
มีบ่ล่ะ
มี
ฟังครับ
เหยียบเบิ้งหมอกเกาห้องนี่ก็ได้ตัวน่ะ
โอ้โห
เออ เมื่อโจกเข้าไปยิ้มโจกเข้าไปมันมีเป็นหูเป็นอันปองมันอยู่ในหันน่ะเออเป็น
บ่มี
เออมือหันกันจังซี่ล่ะ ไว้ เออด่างแล้วน่ะ
ลึกใช่ปะ
เออลึก เอามีไฟซุนป่าจากตัววะ
เพิ่งสิได้เปลี่ยนมุมมาอีกเลย เยี่ยมแท้ มันออกข้างนอกแล้ว
งุ้มดีก่อนมุดตมอยู่หันละ นั่นป่าบ่ นั่นเห็นบ่ ปลาคอนบ่ โอ้ยมีสองมีตัวใหญ่ละ น้องขอนไม่ใหญ่อยู่นี่ไปเลยวะ
ยุ่งเนาะ
เอาออกเอาเด้ เอาออกนึงเลย
เจ้ ไม่อย่างล่ะ
ปิง
ไปแล้วครับผม กระโดดแล้วตัวนึงเนาะตัวใหญ่
เน็บไหมก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเฮ็ด
ว่า ศูนย์ตัวใหญ่เฮ็ดสิ งมดีๆเดี๋ยวก็ศูนย์
เฮ้ย
เจอแล้วครับผม อ้าวหมดแล้วครับผมหมดแล้ว หมดแล้วนะ
โอ้
ปลา
ยังไงดินเหนียว
โอ้
ไม่ได้เหยียบปลาเลยลึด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 อยู่เนาะเป็นก้อนอยู่เนาะ
เหยียบดิน
เออ
ดินมือน่ะ ดินมือ
มันเป็นก้อนเนาะ
ดินเป็นก้อนมือนะเหยียบลูกมือคือคือหัวปลาข้ออยู่วะที่
เออ ลึดลึดลึดด้วย
ตัวใหญ่
เอาเอาเอาลุ่นลุ่นลุ่น เฮ้ยมันต้องมีอีกแล้วครับผม เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ กลับตัวยังไงมาโชว์พี่โชว์น้องมึงดูเนี่ย อืมสีบ่มี
เหยียบถึงที่ดินเหนียวเลยนะ มันเหมือนว่าตัวตีนมันลงเลยเนาะ เป็นฟองอยู่
ป่า ว่ามีได้เนี่ยไอ้
นี่
โอ้โห
ถูกไหมถูกปะ
เอา นับแต้มไปติดเนี่ย
หน่อยอยู่ นั่นนั่นนั่น
เอา
มึนขนาดวะ
ปากคอครับผม
เอามา คนเลยเนี่ยสองตัวเนาะ มันบ่ทันได้ไปตัวเนี้ยอยู่มันเก่าเลยนะ แต่ว่าโอ้โห
โอ้โห โอ้ โอ้ปล่อยตัวน้อยเอาตัวใหญ่
โอ้มาแล้วพี่น้อง
มัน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  ถุงป่าอยู่ใส่ถุงป่า มามามา จับตัวน้อยเดี๋ยวขึ้นมาได้เมื่อกี้น่ะ จำ
เอาเด้อ
ไปเดี๋ยวหน่อย ไปเดี๋ยวหน่อยเอาตัวใหญ่ ลุดเบิดป่า ยากปะยากหลุดปะ จ๋าเพื่อนได้ก็ดี
นี่ก็เออ นี่นะ แต่ไหนนะผมแต่
เอา หัวเล็ก เอา
ดาเมียไงมันมาแล้วมาแล้ว
นี่ว่านไปนี้งานตรงนี้
เออ
หากินเพราะสำนีบ่เอา
มันปรับระดับบ่ได้
เฮ้ย
ปรับได้ปรับมันละ
ฝาอะไรไปนั่นแหละ
กากแกหมดแล้ว
ตัวน้อย ใหญ่อยู่
มัดโซเนาะ
ดึงหอนแหขึ้นพุ่นแล้ว เหมือนแล้ว
เหมือนเราก็เลิกเอาซื้อเลย
แม่น
เขียนเลย
ไหนล่ะป่า
ยางออกจากแหก่อนมันยกขึ้นไป
โอ้ โอ้งามอยู่ ขอดังกู ดับ โชว์โชว์โชว์ เออ
โอ้ยจอมแหพอดีว่ะ
เรื่อยเรื่อยเรื่อย โอ้กินปลาย้อนแหเลย
เราไปถึงฟังก่อนด้วย
โอ้แม่ไง โอ้กันน่าเลิกบ่วะเป็นบ้านนี่ ปลากันไปยัง
เฮียจมหัวมาแล้ว
โอ้
จอมจอม
ตัวใหญ่ออก
ผักคอยไง
เราสายไปซื้อตลาดอีก